ตอนนี้นะคะอีฟกับพี่ดาก็อยู่ในบรรยากาศงานแข่งขันดนตรีนะคะ Yamaha Thailand Music Festival นะคะ ซึ่งตอนนี้คนก็มากันเยอะแยะเลยทั้งน้องๆผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ผู้ปกครองนี่มาเชียร์กันเพียบเลยอะค่ะ
ค่ะที่เห็นนะคะก็มีทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวกระทั่งตัวเล็กตัวน้อยนี่มาลงแข่งกันนะคะ เรียกกันว่าวันนี้จะเป็นวันที่เขาจะพิสูจน์ความสามารถพิสูจน์ฝีมือที่ได้ร่ำเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมกันมานะคะ ว่าจะทำได้สักแค่ไหน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันกีตาร์กันนะคะ ไปดูกีตาร์ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าจะทำหน้าที่ได้เพราะพริ้งแล้วก็ดีเยี่ยมแค่ไหนค่ะ
เล่นกีตาร์มานานหรือยังคะ
อืมก็ประมาณสี่ปี
สองสามปีครับ ประมาณหกปีครับ
ตั้งแต่ป ห้าเทอมสองครับ ตอนปิดเทอม
เวลาเล่นกีตาร์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขครับ สนุกสนานครับ
สนุก
สนุก
คือเราสนุกกับมัน
ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ก็ไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นกีตาร์สบายใจ
คาดหวังอะไรกับวันนี้คะ
ก็ขอให้ได้เล่นแล้วกันครับ
ไปเล่นแล้วชนะไหม
เหมือนเป็นการแข่งกับตัวเองมากกว่าครับ
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
สิบขวบครับ
อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย ก้องนึกภาพตัวเองจะเป็นยังไงในการเล่นกีตาร์
อืมน่าจะ ตอนเดินไปไหนก็ถือกีตาร์ไปด้วยคนละไปตัวหนึ่งเลย
อ๋อเราถือไปทำอะไร
ถือไปเล่น
เล่นให้ใครดู
เล่นประกาศเลย
เล่นประกาศเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตเลยเหรอ คิดอย่างนั้นไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ดี
แล้วอยากเล่นให้คนฟังเยอะที่สุดแค่ไหนที่ต้องคิดไว้
ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าเยอะได้ก็ดี
อันที่สุดเลยกี่คน
อืมประมาณขอสิบกว่าคนแล้วกัน
โอ้ย
จะเล่นกีตาร์มานานหรือยังครับ
โอ้นานแล้วครับ สมัยเป็นเด็กๆ
ประมาณอยู่มหนึ่งมสองมสาม
ตั้งแต่อายุสิบสามครับ
อยู่บ้านก็หยิบไม้กวาด ไม้แบตอะไรมายืนถือถือ
ผมชอบมันมันมีเสน่ห์มันคือมันมันมันเป็นยังไงมันเราเราสามารถจะถ่ายทอดตัวเราเองออกมาได้
มันเป็นอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพง แล้วก็ขนาดเล็ก
มันเป็นศิลปะของตัวเอง ผมคิดมันเป็นอย่างนี้มากกว่าดนตรีนี่ไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องอะไรทั้งนั้นเลย
เราชอบเล่นดนตรีเรารู้สึกว่าเล่นแล้วเรามีความสุขที่ได้เล่น มากกว่าที่เราจะทำอย่างอื่น
ถ้าเราสามารถจะสื่อตัวเราออกมาได้ผมว่าอันนั้นคือโอเค นั่นคือสวย สวยงามของดนตรีมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าไม่มีดนตรีคือไม่มีอากาศสำหรับผมนะฮะ เราก็ไม่ต้องหายใจเราก็ตาย
กีตาร์ให้อะไรกับพี่บ้างคะ
อย่างแรกเลยที่เห็นกันในวันนี้คือกีตาร์ให้ ให้อาชีพ ใช้กีตาร์เป็นส่วนสำคัญในการ ทำงานด้านบันเทิง และที่วิเศษกว่านั้นก็คือว่า กีตาร์เนรมิตมิตรภาพของคนรอบข้าง เวลาเขามีความสุขกับกับเวลาผมเล่นกีตาร์เนี่ยเขาก็อยากจะเข้ามารู้จักอ่ะ มีเพื่อนใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะกีตาร์เยอะมาก
มาถึงตรงนี้คงเห็นแล้วนะครับว่าการผลิตกีตาร์นั้นคงไม่ใช่มีความรู้ในเรื่องของเชิงช่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องมีความรู้ในเรื่องของเสียงดนตรีด้วยนะครับเพราะว่าการจะประกอบกีตาร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนั้นต้องอาศัยทั้งความประณีตความละเอียดอ่อนนะครับและเมื่อช่างทำงานอย่างประณีตก็ได้กีตาร์ที่มีคุณภาพดีนะครับและเมื่อกีตาร์คุณภาพดีนั้นไปอยู่ในมือของนักดนตรีที่เล่นกีตาร์แน่นอนนะครับย่อมสามารถสร้างเสียงดนตรีที่มีความไพเราะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจทั้งหมดนั้นคงไม่ได้อยู่ที่ว่าเครื่องดนตรีชนิดนั้นจะมีราคาแพงนับแสนนับล้านหรือว่าอยู่ในมือของนักดนตรีระดับโลกหรือว่านักดนตรีประเภทมือใหม่หัดเล่นนะครับเพราะหัวใจของดนตรีนั้นน่าจะอยู่ที่ว่าได้มีโอกาสสร้างความสุขให้กับคนเล่นเครื่องดนตรีชนิดนั้นและเมื่อเล่นดนตรีแล้วก็สามารถสร้างความสุขให้กับผู้ฟังด้วยนะครับ
รู้หรือไม่ทำไมสบู่ต้องถู
ถ้าไม่ถูจะใช่สบู่เหรอพี่
ไม่เคยฟอกสบู่ครับ
และรู้หรือไม่นกกับสบู่เป็นของคู่กัน
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้เห็นนกแสกตอนกลางวันเพราะว่าเคยเห็นแต่ตอนกลางคืนค่ะ
เดินทางตามรอยถูของฟองสบู่ไปช่วยกันดูไปช่วยกันถูได้ในสบู่ทำไมต้องถู กบนอกกะลาศุกร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ก็สำหรับคนที่อยากจะเล่นกีตาร์นะครับก็ เออกีตาร์ก็คล้ายๆกับเครื่องดนตรีอื่นๆแล้วก็คล้ายๆกับกิจกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่เออค่อนข้างต้องการความตั้งใจแล้วก็ อุทิศเวลาให้กับมันนะครับเพราะว่ากว่าจะซ้อมได้กว่าจะเล่นได้กว่าจะกดสายแล้วไม่เจ็บนิ้วกว่าจะเล่นแล้วเสียงเพราะกว่าจะเล่นเป็นเพลงแต่ละเพลงมันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีความรักมีเวลาที่จะอุทิศให้กับมันขยันอดทนฝึกซ้อมนะครับ ครับ